สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Movie บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาแนะนำ Vlog ของน้อง Caelan จากรายการ Chuang2021 นะคะ สำหรับ Vlog ของน้อง Caelan เจ้าเด็กแสบนะคะ ยิ่งมาดู Vlog ก็ยิ่งรู้สึกว่าน้องน่ารักมาก ยิ่งโตยิ่งน่ารัก น่ารักแบบแสบๆซนๆตาม Caelan สไตล์นะคะ Vlog ของน้องเหมือนเป็น room tour เหมือนกันนะ น้องเดินไปเดินมาตามห้องต่างๆ เจอใครก็ทักงี้ ตอนแรกนะคะ น้องก็ไปห้องซ้อมนะคะ ที่มีนวมอยู่ น้องก็ไปใส่นวมแล้วก็มาชกมาต่อยเล่นนะคะ เหมือนเด็กน้อยที่เล่นคนเดียวก็สนุก จากนั้นน้องก็เดินไปเจอน้องฝูซือชาวนะคะ น้อง Caelan ก็ให้เพื่อนสอนภาษาจีนให้อย่างนี้ เรารู้สึกนะว่าน้อง Caelan กระตือรือร้นที่จะพูดภาษาจีนมากเลย คือกล้าที่จะพูดออกไป ผิดถูกช่างมันงี้ ถ้าผิดเดี๋ยวเพื่อนก็แก้ให้ ถ้าทำแบบเนี้ย Caelan จะจำได้ ถือว่าดีนะ เราคิดว่าเดี๋ยวนานๆไปน้อง Caelan จะพูดภาษาจีนคล่องแน่นอนนะคะ แล้วน้องฝูซือชาวนะคะ ก็สอนภาษาจีนให้น้อง Caelan แล้วก็ให้น้องนะคะไปพูดกับน้อง Wuyuheng ว่า Wuyuheng เหมยอยู่นั้นจือ เป็นคำแกล้งนะคะทุกคน แต่น้องฝูซือชาวนะคะ บอกน้อง Caelan ไปว่า เนี่ยคำนี้แปลว่า Wuyuheng so smart แบบว่าหล่อมากงี้ แล้วพอน้อง Caelan นะคะ ไปพูดกับน้อง Wuyuheng น้อง Wuyuheng ก็แบบทำหน้าตกใจแล้วก็แกล้งบีบคอ Caelan นะคะ ทำเป็นโกรธอย่างนี้ แล้วก็น้อง Caelan ก็ถามว่า วาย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 อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วน้องชวนน้อง Caelan พูดกับกล้องเหมือนเป็นการเอาคืนน้องฝูซือชาวนะคะ ก็คือแกล้งคืนว่าฝูซือชาวเหมยอยู่นานจือก็คือประโยคเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้อง Caelan ก็ไปให้น้อง yuyang สอนต่อนะคะ ตอนแรกก็เรียกว่า yuyang แบบวอเตอร์เหล่าซื่ออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ไปไปมาๆนะคะ ก็ถึงขั้นเรียกน้อง yuyang ว่าวอเตอร์ป้าปานะคะ ก็คือแปลว่าพ่อของฉันนะคะ ตลกมากนะคะ แล้วก่อนจะจบคลิปนะคะ เจ้าเด็กแสบ Caelan นะคะ ก็ไปไล่กอดเพื่อนๆนะคะ มีน้องนายกับน้องแพทริกด้วย ดูเหมือนน้อง Caelan นะคะ จะมีเพื่อนเยอะน่าดูเลยสนิทกับทุกคนไปทั่ว เพราะน้องเป็นเด็กแสบด้วยแหละ เข้ากับคนง่ายนะคะ ยังจำตอนที่ Mika ให้สัมภาษณ์ได้ที่ว่าตอนเจอ Caelan กับ Kasuma แรกๆอ่ะ Kasuma พูดน้อยมาก ส่วน Caelan ก็คือพูดไม่หยุด แล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่า Caelan พูดไม่หยุดจริงๆ และก็ดูเหมือนน้องจะ happy กับรายการนี้มากๆเลยนะ เหมือนน้องได้มาเข้าแคมป์ได้อยู่กับเพื่อนงี้ น้องมีความสุขแล้วก็มีความสุขตามนะคะ สำหรับ vlog ของน้อง Caelan ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ vlog ของน้องคนอื่นๆก็จะทยอยอัพลงนะคะ จะพยายามเอามาแนะนำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ สำหรับวันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมเข้าไปโหวตน้องๆกันด้วยนะคะ